ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบน Official นะคะ ตอนนี้เคซี่นะคะ หลังจากสิรินะคะ ตัวน้องเคซี่มา มันมาได้อยู่ทางนั้นแต่ว่ามันบ่แม่นทางเที่ยวของ
มานัทคุณนฤสวัสดีครับ เข้ามาทักทายพูดคุยฮะ FC ฮะ
บ้านน้องแสงเพิ่นเที่ยวกันเป็นทางไปไร่ไปนาละลัดเข้าหมู่บ้านอีกฟากหนึ่ง
ขณะนี้ก็ บ่าย 2:16 นาทีเนาะนะฮะ
ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะพี่ชีดปากแปรนะคะฮอดบ้านแล้วมื้อแลงแล้วบอกว่าเราสิดันหนูแห้งๆ
คุณชอบเล่นก็บอกผมเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
จาก 12,000 ก็สิเป็น 20,000ดันแห้งๆไปเลยเด้ออ้าย
ผมอ๋อฮะ ก็ ผมเพิ่งไปเขาค้อมาฮะเดี๋ยวก็
ดันแห้งๆก็เซ็ตแสน sub ไปเลยนะคะเราจะมาดูรอบๆบรรยากาศของ
เดือนมีนาก็ไปอีกนะก็ไปอีกนะไป
บ้านพี่ชิดกันนะคะ
คงจะเป็น ทอดผ้าป่ารอบนี้นะ
อุ๊ยกล่องคืองามแท้มากนะ
ขอบคุณมากนะครับ
กล่องสวย
ชอบเล่นก็บอกคุณยายแดงนะคะ
กล่องสวยสวย
กล้องใครคนนั้นรอดจ้ะ
สวัสดีครับคุณยายแดงนะส่งหัวใจพลังบวกขอบคุณมากนะครับ
กล่องกี่ตัวรู้ว่าเรากี่ตัว
คนสวยมาแล้วมาตอนไหนคนสวย
สวัสดีค่ะคนสวยเพิ่งมา
ในขณะนี้
นะคะ ลุงพลก็อยู่ข้างในนะคะ
ต้องลาจากกันนี้ก่อน
หนึ่งทีมกับบุฟ้า
เดี๋ยวอากาศลงแล้วก็
หนึ่งก็ทำไฟนะคะ
ค่อยเข้าไปทำ
แบ่งงานแบ่งทีมงานกันในการเฮ็ดนะคะ
เพราะว่า มาแตะมือให้เองก็ได้นอนมา
บรรยากาศวันนี้ก็เริ่มสิร้อนแล้วแม่นบ่
แมน
เริ่มจะร้อนแล้วค่ะหลังจากที่หนาวนะคะ
ตาหยีนะหยีเรื่อย
เริ่มจะร้อนแล้วนะคะ
ไม่ไหว นอน
พันปั่นเขาจีปลอง
เห็นเสือแล้ว
นี่แหละค่ะ
ปองเป้งจู่
เหมือนสวรรค์มาโปรดนะ
บรรยากาศรอบๆนะคะ
นอนลูกเดียว
น้องเคซี่มาถึงแล้วนะคะ บรรยากาศรอบๆบ้านพี่ชิดนะคะ
ซื้อลุงแล้วลุงกินไว้ก็จะบูด
ทำไมแกไม่กิน
อยู่ไกลๆบ้านน้องเคซี่ได้นี่น้องเคซี่ก็เลยได้มา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศดีจะมีต้นหมอกต้นไม้ มีต้นหมอกต้นไม้นะคะ ล้อมรอบบริเวณนะคะต้นดอกรักก็มี ขอบคุณที่ติดตามน้องเคซี่นะคะ ก็ได้รับอนุญาตจาก นะคะเพิ่นแล้วว่าให้ถ่าย พี่ชัยก็ทำไฟนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ไม่นี่โจโจ้ไม่งามมงหัวรถกระบะนี่
อ๋อที่เห็นอยู่ไกลๆนั้นนะคะเป็นคู่หูรีอานอนนะคะสวัสดีค่ะพี่สามานี
สวัสดีค่ะ
เอาลูกมานำเตีย
เอาไว้ไม่ได้
สวัสดี
ไม่มี
เอาปีโป้มายองกันนะ โอ้
ไม่มีเพื่อนเนี่ยหาเพื่อนเล่นอยู่เนี่ย
กี่เดือนแล้วคะ
3 เดือนค่ะ
โอ้ย3 เดือน
กำลังง่วงนอน
เป็นตาหักเป็นตาสั่ง นี่คุณนะบรรยากาศรอบๆ
ใช่พี่มาใครคะ
เคซี่มากับลูก
อ๋อสอง
กับผู้ชาย
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้นะก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันนี่ถามหน่อยเนี่ยเขาถามอยู่ว่าผู้หญิงเสื้อยาวผม
สวัสดีค่ะ
เสื้อยา
ยาวเสื้อแดงชื่ออะไร
ชื่อน้องเคซี่ค่ะ
อ๋อน้องเคซี่ครับยังไงก็เข้าไปฝากติดตามด้วยช่องอะไรบอกเลย
เคซี่คนสวย
นาคาราแบน Official ค่ะ
อ๋อฮะ ภาษาอังกฤษผม เปล่าเลยผมจำไม่ได้คำว่าเชี่ยวคำเดียวจบไหม
เสี่ยวเสี่ยวนี่ล่ะสิ เดี๋ยวออกเสียงผิดนะ
พี่ๆก็ต้อนรับดีมากเลยนะคะ
ขอบคุณ FC ทั้ง85ท่านกับ600
น้องเคซี่บ่ได้อยู่ไกลบ้านเด้อจ้าอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆเองนะคะ
นัทนะคุณแสงที่นี
มาได้นะคะ
สวัสดีครับคุณอุทิศนะสองใจ
คุณยายมันก็นั่งยิ้มแป้นเลยนะคะ
กลัวความสูง ใช่เหมือนผมเลย กลัวนะ
นะคะสวัสดีทุกท่านนะคะ
แต่ถ้าลงน้ำเอานะ ไม่กลัวนะเอสนัทนะคุณ หมู น่าจะเป็นคุณหมูนะคุณหญิงคุณอุทิศสวัสดีครับนะ
โอ้ พี่ก็ทำข่าว
มันตรงนี้ช่องไหนก็ทำทุกช่องอ่ะ
ใช่ไหม
ช่องไม่ยันหอมคนดู200 กว่ากับ300
เจอแล้วใช่ไหมคะ
เจอแล้ว แต่ไม่เห็นเพราะว่าเขาใช้ผ้าขาวคลุมหมดแล้ว
ระดับ
กินข้าวยังคนสวย
กินข้าวแล้วจ้านะคะแซ่บบ่จ้า
แม่หมอคนนั้นเขาทำนายถูกสิเนาะเขา
แม่ก็ว่ามือสองมือก็ว่า
เพิ่งเข้ามาทำหน้าที่นี้ได้สัก3 เดือน 4 เดือน 4 เดือนนะ
ปลาย
หมอปลายใช่ไหมพี่ต้น
หมอปลาย หมอปลายบอกด้วยนะไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณ
เจอ
ปลายแบบว่าถ้าไม่ใช่วันเมื่อวานก็วันนี้ ไม่เกินพรุ่งนี้
บอกไหมว่าเป็นเจอแบบไหน
เจอแบบจะขึ้นมาเอง ใช่อันนี้ขึ้นมาเอง
โอ้ขึ้นมาเอง ขึ้นมาเองก็รู้เรื่องเนาะแต่เพื่อนไม่ให้เกียรติเนาะไม่พูดเนาะคือว่าขึ้นมาเองเนาะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ
หมอปลายในโคตรทึ่งเลย